เดี๋ยววันนี้เรามาดูหน้าบ้านหน่อยนะคะ เพราะว่า เมื่อวันศุกร์นะคะกรมอุตุเนี่ยเขาก็แจ้งมาแล้วนะคะว่า หิมะ นะคะจะตกหนาประมาณ3นิ้วนะคะ แต่พอของจริงมาเนี่ยมันตกประมาณ4 ถึง 6 นิ้วนะคะถือว่าหนามากนะอันนี้ตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะคะ ดูดิทาง slope ของเราเนี่ยกลายเป็นที่เล่นสกีน้ำแข็งไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป ทำสโนว์แมนกัน ดูดิ เวลาเดินต้องระวังนะคะ เพราะว่าลื่นมากนะคะน้ำแข็ง นะ เท่มากเลยอะดูดิดูดิดูดิ เนี่ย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  ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็คือดู เดินระวังหน่อยนะ แหม เจ้าหญิงเอลซ่า ฝั่งโน้นเห็นไหมคะฝั่งโน้นก็จะเป็นวิวนะ โอเค มาถึงหลังบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ build snowman กัน นะคะมาเล่นดูว่าเป็นยังไงนะคะดูจากในหนังแล้วแหม โรแมนติกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำดูทำหน้าบ้านนี่แหละ ตรงนี้แหละเอาตรงนี้นะ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดหนึ่งนะทุกคนจะได้มีส่วนร่วมด้วยนะคะ โอ้เย็นมากจ้ะเย็นมาก อันนี้ค่ะ ว้าว อ้ายแต่มันไม่เหมือนในหนังเลยอะมันเย็นน่ะ ไม่ไหวค่ะ มือแบบแดงหมดเลยอะ เอ้ย ทำยังไงดี ต้องไปหาอุปกรณ์ช่วยบ้างเนี่ย มันเป็นยังไง เห็นเนาะ พระเจ้าช่วยเย็นมากเลยเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ เมื่อกี้ลองทำดูแล้วมือเย็นมากไม่ไหวนะเดี๋ยวเราหาอุปกรณ์มาช่วยไปเอาในครัวมา สนุกเลยละที่ฉัน เห็นเนาะ เห็นดูนะ อย่างนี้ง่ายง่ายกว่า มันไม่เป็นก้อนอ่ะ ดูเซนทำไปตั้ง5 นาทีกว่าได้แค่นี้ นะคะ อย่างนี้แล้วมันก็เป็นรูวงกลมด้วย แต่อันนี้ดูดิ อุปกรณ์เสริมเรากลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว ข สรุปแล้ว snowman ไม่ได้บิวง่ายๆนะคะ ดูดิ มือเรียน นะคะ มันแบบ เย็นจนแบบขยับไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ต้องเข้าบ้านแล้วล่ะนะ เดี๋ยวเรา รอสักพักหนึ่งให้ว่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำต่อ แต่ถ้าเกิดว่า ล้มเลิกความตั้งใจก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ก็แล้วกันนะคะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ ทำไมในหนังมันออกมาสวยอย่างนี้นะ เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังนะคะ เมื่อกี้ก็ เล่าให้คุณสามีฟังว่า เมื่อกี้เนี่ยฉันออกไปทำ build snowman นะคะ แต่ว่าเย็นมากเลยฉันล้มเลิกความตั้งใจทำไม่ได้ ก็บอกว่า ก็วิธีทำแบบนี้ไง แล้วก็ ปกติเขาใช้ถุงมือกัน ไม่ได้ใช้มือเปล่าอย่างเรา โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าเป็นยังไง เนี่ยเราได้กี่นิ้วแล้วอะ ดูมือสิ แดงแล้วก็เย็นหมดแล้ว ในที่สุดก็ ทำได้แค่นี้นะคะ <laughs> ไปดูใกล้ๆ ก็ถือว่าสวยดี <laughs> ครั้งแรกที่ทำได้แค่นี้ถือว่าเก่งแล้ว <laughs> เพราะมือไม่ไหวแล้วนะคะ โอเค It's a nice one. Why are you laughing?
Seven people and ask them whether or not you have a snowman or a snow alien.
Snowman.
<laughs> No alien.
เราก็ว่าเป็น snowman นะคะ แต่ทำไมคุณสามีแบบ แกเห็นครั้งแรกแกขำ ไม่ยอมนะ เราต้องถ่ายไหม แดดเริ่มออกแล้วนะคะ แล้วก็มีลมแรงด้วย เหมือน นะคะ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ สีฟ้า ดูฝั่งนู้น นะคะแต่งลงไป เดี๋ยวเราต้องมาเก็บหมวกแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแดดออกแล้วจะเริ่มละลายนะคะ โอเคจ้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม